สวัสดีครับพี่ๆครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ผมมีงัวอนาคตพ่อพันธุ์มาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮา
อื อ ว่าเออ
ในราคาบ่แพงครับพี่น้องครับราคา
หล่อครับหล่อมาก
หลักสองนิดๆนะครับก็คือ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทได้อนาคตพ่อพันธุ์ที่บอกได้เลยว่าหนาตันแล้วก็ย่นย่นเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยครับพี่น้องครับกระดูกแข้งขาใหญ่เอามาฟังรายละเอียดครับตอนนี้สถานะน้องอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเป็นงัวโครงสร้างดีนะครับกล้ามเนื้อกล้ามไหล่หนานะครับแข้งขาใหญ่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับเป็นลูกชายของเจ้าแจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องครับเอกสารใบหลอดครบครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาผมได้ครับศูนย์ เก้า แปด หก สาม ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สองครับศูนย์ เก้า แปด หก สาม ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สองพิกัดบ้านคำไฮตำบลคำไฮอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดชมหนาคอกได้ครับพี่น้องครับจัดอนาคตพ่อพันธุ์หนังหนาๆแข้งขาใหญ่ๆไข่ดำคู่นะครับบังลำสวยหนังหนาแข้งขาใหญ่แบบนี้จัดเลยครับพี่น้องครับ